สีภาษาตรุรกีเรนคลาร์ทูร์เชสีขาวเบลส,สีเทากรีสีน้ำตาล Kahverengi. Sĩ sì đàn. Kırmızı. Sĩ sì nắm ngần. Mavi. Sĩ sì muông. Mor. Sĩ sì trông phủ

อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา